สวัสดีท่านผู้ชมคลิปของทาง GT-R MAXX ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับนี่เลย MG5 นะครับรถซีดานรุ่นใหม่ของทาง MG ที่เปิดตัวไป เรียกว่าเดือน 2 เดือนก่อนเนี่ยเป็นกระแสที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของ MG5 ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการ redesign ใหม่หมดทั้งคันนะครับในเรื่องของช่วงล่างนะครับเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็การขับขี่รวมไปถึงภายในแล้วก็ออปชันต่างๆ ที่ให้เข้ามาได้ค่อนข้างที่จะจุใจเลยทีเดียว ต้องบอกก่อนนะครับว่า MG5 ตัวนี้ที่อยู่ข้างๆผมสีแดงนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเขามีการใส่ชุดแต่งรอบคันเข้าไปนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ของแต่ง เดี๋ยวจะมาไล่กันทีละจุดเลยว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ชายล่างด้านหน้า ชายล่างด้านหน้าเนี่ยก็เสริมขึ้นมานะครับ จากจุดนี้ เนี่ยจากชิ้นนี้ เนี่ยจากชิ้นนี้ทำให้ยาวลงมาทำให้ ตัวรถเนี่ยทำให้ด้านหน้าเนี่ยยาวขึ้นมาอีกนิดนึง ดูดุดันยิ่งขึ้น นะ ชุดแต่งชุดนี้ไล่มาด้านข้าง ด้านข้างก็จะมี plate ตรงนี้ที่ติดตั้งเข้ามา ตรงนี้ปกติตรงนี้จะไม่มี จะโล่งๆมา ก็ติดตั้ง plate ตรงนี้มาทำให้ดู มันตัดกับสีแดงอย่างชัดเจนนะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น ครอบกระจก คาร์บอน แล้วก็ชิ้นใต้นี้เลย side skirt เรียกว่าเป็น G New Accessory ก็คือเป็นของแต่งจากโรงงาน MG โดยตรงเลย มี กันรอยตรงนี้ด้วย ชิ้นนี้สำคัญยังไง ต้องบอกเลยว่า หลายๆคนเนี่ยเคยเห็นใช่ไหมว่าที่มือจับตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่มันจะต้องมีรอยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด อันดับแรกรอยเล็บก่อนเลยนะ เล็บจะพอข่วน นานๆวันเขาก็จะเป็นรอยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะมาช่วยกันมากยิ่งขึ้น หนานะ ดูชิ้นงานดิ ชิ้นงานดูดีเลย นี่นี่นี่ ชิ้นงานหนาอยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับคนใส่แหวน คนใส่แหวนเนี่ยโอ้โหโดนแน่นอนนะครับ ใส่แหวนใส่อะไรเนี่ยที่นิ้วเนี่ยก็ต้องโดนเหมือนกัน ถัดออกมาก็เป็น diffuser ชิ้นบน diffuser ชิ้นบนนี้ก็จะมีตัว นี่ตัวเรียงอากาศอยู่ตรงนี้ด้วย จริงๆ น่าจะชิ้นใหญ่กว่านี้นะ คอมเมนต์นิดนึงว่าชิ้นน่าจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง ยกขึ้นมาสูงอีกหน่อยนึง ก็จะดูลงตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็สปอยเลอร์ตูดเป็ด ต่อมาจากฝากระโปรงเลย นอกจากนี้ก็มี scuff plate รองตรงนี้ มีติดตั้งมาให้ด้วย แล้วก็มีตัวคาดด้านล่างนะครับ คาดด้านล่างฝากระโปรง เป็นลายคาร์บอนใช่ไหมเป็นลายธรรมดานี่แหละ แล้วก็ชายล่างด้านหลัง มีท่อหลอกมาด้วยสองข้าง ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้เลย ป๊าบเข้ามานี่ธรรมดาที่ไหน ฝาไฟฟ้าคุณพระคุณเจ้า ชุดยกไฟฟ้าด้วยนะครับ ไฮโซปะล่ะ speed ก็แค่ไม่มีเซ็นเซอร์ kick sensor นะแต่ไม่เป็นไรให้อภัยได้ ไม่ธรรมดา นี่เป็นไงล่ะ สุดยอด ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาสาธิตการใช้งาน digital key นะครับผมนี่
ก็เราเข้าสู่ระบบก่อน เพราะวันนี้เราจะเป็นเจ้าของรถ เราก็ใส่รหัสไป เช่นก็กดใส่รหัสเลย
ได้ครับผม
โอเค นี่มันก็เป็นรถเราละ มันก็จะเหมือนแบบ
ก็
มาตรวจสอบรถเราเอาใหม่ตรงนี้
กำลังสแกนอยู่
คือหน้าแรกอ่ะ พอเข้ามาปุ๊บอ่ะ มันจะเป็นหน้านี้ นะครับ แล้วก็เราก็ปลดล็อกล็อกรถได้ปกตินะครับ
อือฮึ
เปิดแอร์อะไรได้ปกติโดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาในตัวของ MG5 ก็คือกดตัว 3 ขีดตรงนี้ นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคล กุญแจดิจิทัล นะครับ โดยที่กุญแจดิจิทัลเนี่ยจะทำงานผ่านระบบบลูทูธ
อื
นะครับซึ่งพอรถของเอ้ยพอกุญแจตัวเนี้ยมือถืออันเนี้ยมัน
ม
connect บลูทูธแล้วรถมันก็จะเหมือนแบบเชื่อมต่อแล้ว มันก็จะปลดล็อกให้ นะครับโดย
ต้องอยู่ในระยะรถด้วย
อยู่ในระยะประมาณ 5 เมตรนะ
อ่า
เราก็ลองเล่นดูสามารถปลดล็อก เนี่ย ล็อกได้ปลดล็อกได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดจะสตาร์ทรถก็คือกดสตาร์ทแต่ว่ามันจะไม่ได้สตาร์ทโดยทันที เราก็ต้องคือตัวนี้มันเปรียบเสมือนกุญแจรถ
นะฮะ
นะครับ เราเดินเข้าไปเหยียบเบรกแล้วก็ push start ที่รถ นะครับ ตัวนี้สามารถส่งกุญแจให้เพื่อนได้ด้วยในกรณีที่เหมือนแบบ เราอยู่ที่อื่นที่ไม่ได้อยู่กับรถ
อ่า
แล้วเพื่อนต้องไปหยิบของที่รถเราหรือว่าในกรณีของ car sharing
อืม
คือเพื่อนๆสามารถเอาไปขับได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนแบบให้เพื่อนหรือว่าพี่น้องหรือว่าครอบครัวนะฮะไปขับ ก็คือเราสามารถกดส่งกุญแจได้ แต่คนที่ส่งกุญแจจะต้องมีระบบ iSmart ซึ่งสามารถลงทะเบียน
อืม
โดยชื่อเบอร์โทรแล้วก็ลงใส่รหัส แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีรถนะครับ
อ่าฮะ
เป็นแค่ใส่ระบบเข้าไปแค่ว่าเหมือนแบบว่าเราลงทะเบียนกับ iSmart นะครับ
อ่าฮะ
แล้วเราก็กดเพิ่มแล้วก็สามารถ ใส่ชื่อใส่ เบอร์โทรกำหนดระยะเวลาขั้นต่ำ1วันนะครับผม แล้วก็ให้สิทธิ์เขา
อืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดเราให้เขาแบบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย ครึ่งวันไม่อยากให้ใช้ละ เราก็ปิดยกเลิกการใช้งานไป
อือฮึ
คือระบบก็จะล้างคนที่เราส่งสิทธิ์ให้ทั้งหมด
อืมเราเป็นมาเหมือน key master
ใช่เรามันเหมือน master ส่งให้สูงสุด2คนนะครับ
นี่ก็เป็น digital key เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของ MG5 ตอนนี้ ผมอยู่ใน MG5 แล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวรอ ให้ฝนหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวจะวิ่งลงไป test กัน แต่ว่าเรามาดูภายในกันแบบย่อๆดีกว่าว่า MG5 ใหม่มีอะไรบ้าง มาตรวัดนะครับนี่มาตรวัด เป็นดิจิตอลเลยด้านซ้ายก็เป็นกึ่งดิจิตอลนะ เป็นก็คือแสดงผลเป็นดิจิตอลแหละ แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นจอ TFT แบบตรงกลางนะครับก็จะเป็นตัวเลขแบบมีเขาเรียกว่ามีรูปแบบอยู่นะ ด้านซ้ายเป็นไฟเลี้ยวนะ การด้านซ้ายเป็นไฟเลี้ยวด้านขวาเป็นใบปัดนะครับ คือการดีไซน์ภายในเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็เรื่องของ ตัวควบคุมต่างๆเนี่ยถือว่า control ง่าย แล้วก็เบาะทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ อุ้ย เบาะ อุ้ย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  เฮ้ยเบาะเจ๋งอะเบาะเตี้ยมากอะ แล้วก็มีดันหลังด้วยนะครับ มีตัวดันหลังอยู่ เบาะเตี้ยใช้ได้ แต่ว่าไม่มีดันน่องนะ เสียอย่างหนึ่งนะ รายละเอียดต่างๆ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 110 แรงม้านะครับ torque ประมาณ 140 150 เนี่ย เดี๋ยวไปลองกัน อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือกล้องหน้ารถ กล้องหน้ารถตรงเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ก็จะเป็น Genie Part อีกตัวหนึ่งที่มีการติดตั้งเข้ามา ถือว่าเป็นอุปกรณ์จากโรงงานที่ ถ้าคุณซื้อรถแล้วแล้วไม่อยากไปหาเพิ่มเติมเนี่ย สามารถ ติดตั้งได้ น่าจะสั่งเป็น part เพิ่มเติมจากตอนที่สั่งรถได้เลยนะ พวงมาลัยในความเร็วต่ำทำได้ค่อนข้างดีครับ ไม่หนักจนเกินไป อัตราเร่ง ในความเป็น 1,500 ไม่ได้หนืดจนเกินไปนะ คือถ้าออกตัวแบบปกติเรื่อยๆเรียงๆแบบออกตัวตามสภาวะสภาพถนนเนี่ย เขาก็ไม่ได้ช้ามากนะ ถ้าเอาตามความจริงเนี่ย พวงมาลัยนะครับ ปรับได้ขึ้นลงอย่างเดียว ขึ้นลงอย่างเดียว ปรับเทเลคือดึงเข้าหาตัวคนขับไม่ได้นะ อ่ะนะครับ ตอนนี้มาอยู่ในการเซตพวงมาลัยแล้วนะครับ พวงมาลัยออกมาหน้าหลักก่อนนะครับ แล้วไปที่อื่นๆ ไปที่ตั้งค่ารถ แล้วก็ไปที่ตั้ง EPS นะเนี่ยเขาก็จะมาตรงนี้มีเบามาตรฐานมั่นคง เดี๋ยวลองมั่นคงกันดีกว่า อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปลองแบบมั่นคงกัน รอบนี้ลองมั่นคงนะ น้ำหนักพวงมาลัยก็ เซ็ตได้จริงๆนะ รู้สึกว่ารู้สึกเลยว่าพวงมาลัยอ่ะ หนักขึ้น มั่นคงขึ้นจริงๆนะ แล้วก็เวลาการขับขี่ในสนามเนี่ย พวงมาลัยมัน แน่นดี พวงมาลัยแน่นใช้ได้ ในการ setting มั่นคงนะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้พวงมาลัยใช้ได้อยู่ อีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างประทับใจในตัว MG5 ใหม่ก็คือหน้าจอที่บอกเรื่องของการเหยียบคันเร่ง เหยียบเบรก torque แรงบิดนะครับ แรงม้าออกมาเนี่ยเขาก็จะมีweight กันออกมา ถ้าเหยียบ ตัวนี้อยู่ในเกียร์ P นะ ถ้าเบิ้ลรอบปุ๊บอะมันก็จะคาเนี่ยถ้าเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะบอกว่า การเหยียบเบรกอยู่ที่เท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์การเหยียบเบรกแล้วก็เรื่องของถ้าเหยียบคันเร่ง มันก็จะบอกด้วยเนี่ยขึ้นมาหมดเลย ทีนี้ตัดมาจอนี้ เสร็จน้ำหนักเบามั่ง เดี๋ยวไปลองดูกัน ว่าเซ็ตน้ำหนักพวงมาลัยเบาแล้วเป็นยังไงนะ เบา เบาทีเนี้ยมันเหมาะกับคุณผู้หญิงขับในเมืองเนี่ย คือ setting อันเนี้ยผมมองว่าจริงๆแล้วคุณผู้หญิงก็สามารถขับในน้ำหนัก normal ได้นะ ก็หรือจะแบบปรับเบาก็ไม่เกี่ยงจริงๆ ก็พวงมาลัยถือว่าเป็นการ ปรับ ได้ที่ ถือว่าเป็นการเซตปรับเซตพวงมาลัยได้ตามผู้ขับขี่ดีกว่า มองว่าก็ดีนะ ทำให้บางคนไม่ชอบเบา บางคนไม่ชอบ น้ำหนัก ของพวงมาลัยที่มีมากเกินไป ตัวนี้ปรับได้ครับ ตอบโจทย์มากๆสำหรับ การขับขี่ที่หลากหลายรูปแบบ แล้วก็เรื่องของโหมดเกียร์เนี่ย ก็ถือว่าโอเค ในโหมดสปอร์ตเนี่ยต้องบอกว่าเขา รอ store รอบไว้รอแล้วนะครับสำหรับ อัตราเร่งที่ค่อนข้างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นในย่าน คือ ถ้าขับปกติก็ใช้งานได้แต่ถ้าพอมาเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเขาจะแบบ เหมือน aggressive อ่ะเหมือนมีรอบมารอตลอดทำให้แบบอัตราเร่งค่อนข้างทันใจนะในสนาม loop course เล็กๆแบบนี้เนี่ยผมถือว่า ทำได้ดีเลยล่ะ แล้วก็ เรื่องของ ช่วงล่างอะไรก็ เรียกว่าโอเคเลยนะครับ สนามของ MG Driving Experience นะครับ ก็จะมี loop ต่างๆให้ลองนะครับ ทั้งในเรื่องของ Lane Change เรื่องของ slalom ความเร็วต่ำ แล้วก็ Handling Wet Handling เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ มีโอกาสได้ลองเพราะว่าฝนตกตอนเช้า มาถึงเนี่ยสักประมาณ9โมงนิดๆเนี่ย คอสเปียกโชกเลย พร้อมที่จะแบบ ลองเลยว่า มั่นใจขนาดไหนกับช่วงล่าง ว้ายน้อง น้อง น้อง น้องไปไหน โอ้โห นี่ไง คือผมก็พอเข้าใจคนที่แบบว่าออกเต็มแล้วล่ะว่าทำไมถึงหนืดนะครับ เพราะว่า แม้กระทั่งโหมดสปอร์ตเองเนี่ย เวลากดเต็มปุ๊บอะ ก็ยังไม่ทันใจเท่าที่ควร แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าหนึ่งเขาเป็นเกียร์ CVT จะแรงขนาดไหนก็แล้วแต่เกียร์ CVT ต้อง เขาเรียกว่าอะไร soft save เกียร์ไว้อะให้ใช้นานๆนะ เพราะว่า ไปออกเหมือน torque converter นะ บอกเลยว่าหายหมด โยนไปโยนมาช่วงล่างก็โอเคอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ความเร็วสูงไม่ได้เพราะว่า track มันลื่น แล้วถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ย น้ำมันอยู่คาโค้งอ่ะคุณไม่กล้าใส่แน่นอน ถ้าใส่ไปนะ นู่นออกไปกินหญ้าแน่ๆ บอกเลยนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองขับ MG5 ใหม่ก็ถือว่าตอบข้อสงสัยของผมหลาย ๆ อย่างสำหรับในตัวรถรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ ช่วงล่างพวงมาลัย ที่ค่อนข้าง firm ในระดับหนึ่งเลยสำหรับการขับขี่ใน track สำหรับพละกำลังของ MG ZS นะครับ 1,600 cc 110 แรงม้านะครับ กับแรงบิดประมาณ 140-150 นิวตันเมตร ก็ถือว่าพอเพียงต่อการใช้งานแหละ อัตราเร่งอาจจะไม่ทันใจสำหรับคนที่เน้นการใช้คันเร่งหนักๆเนี่ยเขาจะไม่ทันใจแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือน้ำหนักคือตัวเขาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เรื่องของ บล็อกเครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกด้วยกับ ZS ถ้าคนขับ ZS มาแล้วมาขับตัวนี้ ก็จะรู้สึกว่ามันพริ้วขึ้นนะ เรื่องของเบรกเบรกหน้าหลังดิสเบรกมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าในตัวท็อปมาด้วย มีซันรูฟมี iSmart เข้ามา ครบถ้วนอะ ในราคา 689,000 บาท หาได้จากที่ไหนในตลาดอย่างนี้อีกแล้วนะครับ ถ้าพูดอวย ก็ถือว่าอวยแหละในเรื่องของความคุ้มค่าสำหรับคนที่สงสัยว่า มึงพามาดูรอบรถเนี่ยคันนี้พิเศษ ยังไงแล้วถามว่าอะไรชิ้นส่วนต่างๆ ราคาเท่าไหร่ สปอยเลอร์ด้านหลัง 2,840 บาท ชุด body kit นะ ทั้งคันเลย พูดกัน body kit ทั้งคัน 13,401 บาทนะครับ ใส่ได้กับทุกสีเลย ชุดจับเบ้ามือเนี่ยตัวชุดนี้เนี่ย 4 ชิ้น 1,300 ชุดกล้องหน้าเนี่ยชุดเนี้ย แล้วมีกล้องหลังด้วยนะ 3,750 บาท ในรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุด fast charge ด้วยนะ ชุด fast charge อยู่ประมาณพันนิดๆพันกับ71 บาท ชุดเครื่องฟอกอากาศอยู่ประมาณ 2,500 ฝาท้ายไฟฟ้าเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย 11,667 บาท แล้วก็มี wireless charge ด้วยตัวนี้ก็สามารถติดตั้งเป็นช้อปปิ้งได้เลยว่าใช้ wireless charger เพิ่มอีก 2,268 บาท ถ้าใส่หมดทั้งคันเลยเนี่ย ตีกลมๆไม่เกิน 50,000 หรือคุณจะช็อปเป็นชิ้นๆไปก็ได้ว่าคุณอยากได้ชิ้นไหนเพิ่มเติมเข้ามานะ มาสรุปราคา รวบรัดตัดตอนของ MG5 ใหม่กันดีกว่า เริ่มต้นด้วยรุ่น C นะครับ รุ่น C 559,000 บาท รุ่น D ขยับขึ้นมาในรุ่น D นะครับ 599,000 บาท และรุ่น X ตัวนี้เลย 689,000 บาท ไม่รวมชุดแต่งที่ โม้มาตรงนี้นะ ถ้าอยากได้เพิ่มซื้อเพิ่มได้ ใครที่สนใจนะครับ ไปดูได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศเลย ทั้ง MG ZS MG HS ตัว EV นะครับ ตัวธรรมดาหรือตัว EP ตัวนี้ก็น่าสนใจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มองหารถที่คุ้มค่า แต่ถ้าหากอยากจะรู้ว่าครั้งหน้า เราไปที่ไหนติดตามให้ดีทางช่องทางต่างๆของทีดาแม็ก สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ